ในช่วงสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ความปลอดภัยของประชาชนคือภารกิจสำคัญที่สุด อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์หนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน นอกจากการดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ ชรบยังทำหน้าที่พิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังช่วยเหลือประชาชนที่จำเป็นต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยง หนึ่งในภารกิจสำคัญคือการดูแลสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน ทั้งการให้อาหาร ดูแลสุขภาพ และความปลอดภัย เพื่อให้เจ้าของสามารถอพยพได้อย่างสบายใจ ชรบยังเฝ้าดูแลบ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชน ตรวจตาพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ป้องกันการสูญหาย และรักษาความปลอดภัย จนกว่าชาวบ้านจะกลับเข้าพื้นที่ได้
ในส่วนของพื้นที่อำเภอบ้านกรวดได้รับผลกระทบจากการปะทะ ระหว่างไทยกับกัมพูชาในช่วงเดือนกรกฎาคม ซึ่งอำเภอบ้านกรวดได้มีการฝึกอบรมจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน จนถึงปัจจุบันรวมแล้วทั้งสิ้น สามพัน กว่านาย ซึ่งได้มีการสั่งใช้ในส่วนของระดับกองร้อยนะครับ แล้วก็ระดับหมวดระดับหมู่บ้านนะครับ ให้ปฏิบัติหน้าที่ในการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังตามหน้าที่นะครับ เมื่อช่วงสถานการณ์ช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ มีเหตุปะทะหน้าที่หลักของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ก็คือการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับหมู่บ้านให้เกิดความปลอดภัย และก็ในส่วนของการอพยพช่วยเหลือประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งหรือการติดตามประชาชนไปดูแลความสงบเรียบร้อยยังศูนย์พักพิงนะครับ ก็เป็นภารกิจอีกภารกิจหนึ่งในการดูแลพี่น้องประชาชนให้เกิดความปลอดภัยและความเชื่อมั่น
ในส่วนของตำบลเจริญก็เป็นเขตพื้นที่ประกาศภัยพิบัติทางอำเภอบ้านกรวดนะครับในส่วนของเอ่อการสู้รบนะครับก็มีผลกระทบจากอาวุธปืนของกัมพูชาก็เลยมีคำสั่งจากทางท่านนายอำเภอนะครับให้ทางท่านกำนันสั่งไปยังทุกหมู่ประชาบาลแจ้งให้ประชาชนอพยพออกจากพื้นที่ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของทางชลบ มีคำสั่งให้ตรวจสอบดูแลความสงบในเขตพื้นที่ของแต่ละหมู่บ้านที่ผู้ใหญ่รับผิดชอบก็จะมีการแต่งตั้งนะครับให้หน่วยชลบได้ลาดตระเวนทั้งภาคกลางวันทั้งกลางคืนนะครับแล้วก็ดูแลในส่วนของสัตว์อะไรต่างๆของพี่น้องที่ทิ้งไว้นะครับก็เนื่องจากกลัวได้รับผลกระทบอันตรายทางปศุสัตว์นะครับก็ได้ช่วยหัวอาหารเป็นพวกหัวอาหารเป็นพวกฟางนะครับแจกจ่ายไปทั่วทุกตำบลหมู่บ้านก็ให้ชลบได้นำไปดูแล สัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆเหล่านี้
ดิฉันและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะคะก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน ดูแลทรัพย์สินของชาวบ้าน แล้วก็สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนะคะที่ได้มีการอพยพออกจากหมู่บ้านไปนะคะแล้วก็ชุดรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านก็ได้ปฏิบัติหน้าที่นะคะดูแลความสงบเรียบร้อย ถามว่ากลัวไหมก็ส่วนหนึ่งอย่างน้อยเราก็ได้ดูแลรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ทางผู้นำและก็ทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านต้องรับผิดชอบค่ะต้องดูแลแล้วก็เป็นถือว่าเป็นหน้าที่ค่ะ
รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ภูมิใจว่าครั้งหนึ่งเราได้มีทักษะในเรื่องของการใช้อาวุธนะคะไม่ว่าจะเป็นในการใช้อาวุธปืนลูกซองนะคะการใช้กระบองของชรบที่จะต้องมีประจำทุกนายความเป็นระเบียบวินัยนะคะก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ด้วยความที่เรารับผิดชอบในหมู่บ้านเราต้องดูแลหมู่บ้านให้แต่เฉพาะกลุ่มอ่อนแอไปอย่างผู้หญิงคนชราหรือเด็กเล็กผู้ป่วยติดเตียงนะครับผู้ที่แข็งแรงก็ช่วยกันดูแลหมู่บ้านนะครับไอ้เรื่องกลัวไม่แม่นเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องหมู่บ้านทรัพย์สินในหมู่บ้านและประเทศชาติจะสำคัญกว่าครับ
แผ่นดินไทยผืนนี้ยังมีหัวใจของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านคอยพิทักษ์อยู่ทุกตารางนิ้วโดยไม่เคยทอดทิ้งประชาชน
ชรบเกิดมาตอบแทนพระคุณแผ่นดิน